ฟังดีๆมันมีสองแบบหนึ่งให้คุณใส่หิน นะคะฟังให้ดีนะคะให้คุณใส่หินหรือให้คุณอะพกคริสตัลหรืออะไรก็ได้ทุกคนที่เป็นสีประจำวันเกิดคุณคุณอาจจะใส่หินสีแดงหรือสมมติว่าคุณเกิดวันอาทิตย์คุณอาจจะใส่หินสีแดงมีไหมหินสีแดงไม่มีไม่เป็นไรอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆไม่ต้องฟังดีๆนะไม่ต้องเฮ้ยกูต้องหาเงินมาซื้ออีกแล้วเหรอฟังครูให้จบ ข้อที่3ให้คุณนะคะใส่หินที่มีพลังวันของคุณวันจันทร์สีอะไรวันอังคารสีอะไรวันพุธสีอะไรวันอาทิตย์สีแดงอ่ะวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีฟ้าวันเสาร์สีม่วงวันอะไรถูกไหมพูดถูกไหมไม่รู้วันศุกร์หายไหมนะคะ ประมาณนี้พลังวันนะคะให้คุณใส่หินครู <laughs> มันหาไม่ได้หรอกครูสีแดงหินสีแดงไม่ยากเลยให้คุณนะคะหาคริสตัลสีเหลืองถ้าใครไม่มีหินประจำสีนะคะถ้าบ้านมีที่บ้านมีแล้วให้ใส่แต่ถ้าไม่มี ไม่ต้องหาซื้อค่ะทุกคนพยายามใช้เงินให้น้อยใช้สมองให้เยอะนะคะณจุดนี้อีฉันให้คุณใช้สมองทั้งนั้นเลยไม่ต้องใช้เงินนะคะ ถ้าคุณไม่มีจริงๆหรือถ้าคุณไม่อยากใส่จริงๆนะคะไม่จำเป็นต้องใส่ทุกวันค่ะขอให้คุณมีขอให้คุณได้พกถ้าคุณไม่ใส่คุณเอาใส่กระเป๋า นะคะ วันพุธหินสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีก็ใส่แต่ถ้าสมมุติไม่มีไม่ต้องหาซื้อนะคะเพราะคุณสามารถแปลงเป็นคริสตัลหรือแปลงเป็น หิน ที่คุณมีหรือพวก เหมือนเขาเรียกอะไรคะเหมือนทรัพย์ทิพย์เหมือนทรัพย์สมัยก่อนนะคะทุกคนเข้าใจไหม การใส่ของพวกนี้ค่ะหนึ่งเอาตรงนะคะตามความเชื่อเลยนะแต่โบราณ เขาจะคุ้มครองเราสอง มันเป็นสิ่งที่ จะดูดซับมาให้เราได้อะค่ะจริงไหมถ้าไม่งั้นคุณไม่ใส่หินกันหรอก เขาจะมีพลังงานบางอย่างดูดซับได้สองเขาจะมีพลังงานบางอย่างค่ะดูดข่าวดีได้สามหินเนี่ยเขาจะมีพลังงานของเขาในตัวพวกคริสตัลพวกหินอะไรพวกนี้ค่ะต้องเป็นหินนะต้องเป็นคริสตัลนะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าประมาณแบบเพชรพลอยอ่ะทุกคน หรือแหวนที่มีหัวเป็นสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินอะไรเงี้ยได้หมดเลยที่เป็นประจำสีของคุณนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆคุณหาคริสตัลสีเหลืองถ้าไม่มีจริงๆนะคุณเคยเห็นคริสตัลสีเหลืองไหม คริสตัลแบบที่มันเป็นแบบเศษเหมือนเศษเพชรคล้ายๆอ่ะประมาณนี้ค่ะแต่ต้องเป็นสีเหลืองนะถ้าไม่ใช่เครื่องประดับถ้าไม่ใช่แหวนถ้าไม่ใช่ กำไลหินต้องเป็นคริสตัลเหลืองนะคะจดไว้ค่ะแล้วเอาใส่ถุงอะไรก็ได้แล้วพกใส่กระเป๋าเปลี่ยนกระเป๋าก็เปลี่ยนด้วยอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าคุณจะเปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่คุณต้องเอาคริสตัลมาใส่ด้วยหรือกำไลสมมติว่าคุณเกิดวันอาทิตย์เนาะกำไลสีแดงแต่คุณจะไปงานอุ้ยไม่อยากใส่กำไลไม่อยากใส่กำไลสีแดงเลยไม่อยากใส่พลอยสีแดงไม่อยากใส่อะไรสีแดงให้คุณเอาใส่กระเป๋าพกไปด้วย นะคะ เขาบอกว่า เป็นการบอกถึงความมั่งคั่งนะคะไม่เหมือนพลังงานพวกนี้ค่ะเขาจะดูดกันเองนะคะแต่เขาจะแปลงให้เราเป็นทรัพย์ปัจจุบันนะคะเหมือนทรัพย์ในอดีตจะดูดมาแต่ก็จะแปลงเป็นทรัพย์ปัจจุบันให้เราเป็นเงินเป็นทองเป็นหวยเป็นหวยนะคะเป็นเพชรเป็นอะไรประมาณนี้